สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาดูแตงกวากันนะคะเพื่อนๆ แตงกวานะคะ มาวินอย่าเพิ่งตัดนะครับลูก
ครับ
นี่ มาม่าถ่ายรูปก่อน แตงกวาเห็นไหมคะเพื่อนๆ
แตงกวาของเรา
นี่เป็นอีกพันหนึ่ง จะมีเหมือนมีขนเป็นหนามเล็กๆ อันนี้ลูกเล็ก
ที่ตรงนี้ด้วยดูสิ ดูสิ
ครับ ไหน
ตรงนี้
ตรงไหนอีก
อันนี้คงไม่ช่วย
ว้าว เห็นไหมลูกยาวๆเลย
ตัดได้ไหมครับ
แตงกวา
ตัดได้ไหมครับ
มามาถ่ายรูปก่อนครับ
มันต้องจับ
เนี่ยเขาซ่อนอยู่ต้องเปิดหาหน่อยนะ
ตรงนี้ตรงนี้ไง
ข้างบนด้วยข้างบน
ดูสิตรงนี้ตรงนี้ไง
มันเดินไปดูข้างนู้นด้วย
ดูสิตรงนั้น
ดูอันนี้ โอ้ ดูดูดูค่ะ ลูกยาวๆเลย
ตัดได้ไหมครับ
ตรงไหนอีกลูก
ตรงนี้ แล้วก็
ตรงข้างล่างนี่ข้างล่าง ว้าว
ตรงนั้นตรงนั้นดูสิ
แตงกวาดกมาก อืม ตรงนี้ อืม สวยงาม โอ้โห อันนี้เป็นวงกลมเลยนะ แตงกวานี่ ดูดู อันนี้
ตรง
นี่ค่ะ
มันตัดอันนี้ได้ไหมครับ
มาลูกมาตัดเลยลูก ตัดแตงกวา จะไปกินกับข้าวผัด อืม ไหนดูสิ ไหนดู ว้าว สวยงาม แตงกวาลูกยาวๆ
ลูกใหญ่
ไป เอาไปกินกับข้าวผัดกันนะ
ครับ
ไปลูกปะ
อื
อ
มื
ม แตงก็กรอบเนาะลูกเนาะ
ครับ
กินข้าวเก่งจังเลย วันนี้มามินกินข้าวเก่งๆ แป๊บเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ย อ๋อ อือกินแตงกวาเยอะๆนะ
ครับ
นี่กินข้าวผัดกับ
ป๊าป๊า
กินข้าวผัดกับแตงกวานะ แตงกวาปลูกจากสวนหลังบ้านของเรา อ่ะกินเร็วๆลูก อืม เอา ไหนแตงกวาเนี่ยมาดูสิลูกแตงกวา อือหือ แตงกวาของเรา ครับ อืม
อื ม
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย